ลุงแหลม ลุงไปอีกแล้วลุง2 คัน3 คันเอ้า3 คัน ดูนะครับบ่อดินสุขอาภาครับ3 คันติดเลยดูตัวเบ็ด 0.8 สายนี่แล้ว
ผมแล้ว แต่เราบ้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เร็วเร็ววิ่ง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 
เดี๋ยว คันไหนคันไหน มึงตากูบ้างละตากูบ้าง
네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see?
ครับสำหรับท่านที่มาตกปลาบ่อดินครับเทคนิคแรกก็คือการเลือกหมายนะครับเพราะว่าหมายมีเยอะมากทางบ่อเขาจะบอกเป็นตัวเลขนะครับ ขั้นแรกครับเราก็ทำการบ้านเปิดดูเพจบ่อก่อนนะครับว่าตรงไหนปลาเข้าบ้างจุดไหนปลาอะไรเข้า พอเลือกหมายครับก็จดไว้ครับมีหมายหลักหมายสำรองถ้าไปเช้าเราไม่ได้หมายเราก็ไปหมายสำรองที่เราเลือกไว้นะครับ พอเลือกหมายเสร็จนะครับเราก็จะกำหนดชะตากรรมของเราว่าจะเลือกเอาปลากินกลับบ้านหรือปลาเกมนะครับส่วนมากครับที่ผมไปนะครับผมก็จะเล่นปลาเกมครับเพราะได้ตังค์นะครับทางบ่อนะครับเป็นบ่อหน้าดินขุดนะครับมีขนาดลึกมากนะครับการตกปลาเกมครับผมจะเน้นไปทางที่ตกลอยนะครับ สำหรับเทคนิคการตกลอยง่ายๆครับ1ดูทิศทางลมของบ่อเป็นหลักนะครับเราต้องอยู่หัวลมนะครับถ้าอยู่ปลายลมแล้วเราตีแล้วมันตีไม่ออกครับ สำหรับเหยื่อตกลอยครับผมเน้นไปทางขนมปังนะครับฉีดกับหัวเชื้อ Fish Killer นะครับคือตัวสาหร่ายเขียวสูตร2ครับแล้วก็ใส่ซุปเปอร์แยมโลเข้าไปนะครับแค่นี้เองครับการตกลอยของผม ระดับการลอยนะครับลึก3 เมตรขึ้นไปนะครับสำหรับบ่อน้ำลึกๆแบบนี้นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเน้นการตกปลาหน้าดินครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับมือใหม่ที่เข้ามาตกนะครับ ก่อนเริ่มเรื่องนะครับก็ต้องอธิบาย สภาพของบ่อนะครับทางบ่อนะครับเป็นบ่อหน้าดินขุดขนาดใหญ่นะครับ136 ไร่นะครับรอบข้างก็จะมีสาหร่ายนะครับ เราก็ต้องตีให้พ้นแนวสาหร่ายนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะจมกองสาหร่ายเยอะไหมเหยื่อเราจะอยู่ในสาหร่ายหรือเปล่านะครับ และสำหรับหน้าบ่อนะครับประมาณหมาย1ถึงหมาย14นะครับจะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับและก็จะมีระดับน้ำที่ตื้นนะครับใกล้ๆนะครับก็จะมีแนวสาหร่ายเยอะอยู่นะครับแต่เราก็ต้องตีประมาณ20 เมตรขึ้นไปครับถึง30 เมตรนะครับ การตกส่วนมากครับก็จะเป็นตะกร้อเล็กๆเกี่ยวเม็ดโฟมครับตัวเบ็ดเบอร์เล็กๆนะครับเม็ดโฟมเบอร์เล็กๆนะครับ
거울 밖의 사람 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a
สำหรับวันนี้ครับผมได้เจอลุงแหลมครับเราจะสัมภาษณ์ลุงแหลมครับและดูวิธีการตกของลุงกันนะครับ เราไปชมเทคนิคของลุงแหลมกับการตกปลาหน้าดินบ่อดินสุขอาภารัฐกันนะครับ
มันต้องตัด ไอ้มันเข้าหญิง มันเข้าหญิง ไอ้จกมันที่มันเข้าหญิง เอาเบ็ดเบอร์หนึ่ง
ครับลุงแหลมเนาะ ครับลุงแหลม โอ้ได้ตั้งเยอะเลยลุง เต็มกระชังเลยอ่ะ ครับกระชังลุงแหลม ขอดูชุดอุปกรณ์หน่อยเนาะ โอ้ยนี่ครับลุงเขาไม่หวงวิชาเนาะ
มองไม่ได้
Beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마, girl, can't you
ตะกร้อวิ่งใช่ไหมลุง ก็วิ่งเบ็ด2ตัวครับเต็มกระชังแล้ว
Won't you call me when you get this?
อะไรนะลุง นี่ครับของลุงก็จะเป็นเบอร์2เม็ดจิ้วเลย นินยี่สก ได้หมด ครับ ลุงไปอีกแล้วลุง ลุง บีจีออกแล้ว
ผมปั้นเน็ตไว้
โอ้ไปแล้วมั้งเนี่ยลุง
อยู่
เพิ่งได้ตวง ยังอยู่ยังอยู่ลุง ไปคันกระตุกกระตุกอ้าย กระตุกครับ
ถ้าตีใกล้เข้า
ลุงเอาอีกแล้ว
네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같.
ฝั่งนู้นก็กินเอา สองคันสามคันเอาสามคัน ดูนะครับบ่อดินสุขอาภาครับ สามคันติดเลยดู ฝั่งเนินเยอะสอง ลุงแหลมเพิ่งได้เอาอีกหนึ่ง เจ้าเดิมนะลุงนะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah.
ต่อไปเรามาดูวิธีการตกปลาหน้าดินนะครับ
ไหนอ่ะนี่เคล็ดลับลุงแหลมครับตัวเบ็ด 0.8 สายนี่เราต้องดูทีละขั้นตอน PE เท่าไหร่เนี่ย 0.8 โอ้โห PE ก็เล็กสายก็เล็ก ลุงกินอีกแล้ว โอ้โห มันก็ไม่หลุดมันก็ไม่คายนะ
ไม่รู้ไม่ถ้าตีใกล้ๆพันแน่
เบ็ดมันผิว นี่ครับ
ตีไกลๆแล้ว
เนี่ยความยาวตัวเบ็ดก็2 ข้อนิ้วอีกตัวหนึ่งก็ยาวหน่อย ลุงเขาเล่นตะกร้อวิ่งนะครับมันก็มีตะกั่ว PE 0.8 ตัวเบ็ด 0.8 เอาอีกแล้วเยอะอีกแล้ว โม้หน่อยก็ไม่ได้ เอาปลาจังเลยปลาก้างเนี่ย <laughs> เอาอีกแล้ว เอา ดู ถุงยี่สกถล่มนะครับวันนี้น้องๆมากันได้ทุกคนนะครับ ลุงเขาก็ได้เรื่อยแล้วก็ถ่ายไปเรื่อย อันนี้หมายอะไรลุง78ป่ะ
หมายเก้า
หมาย8หมาย9ครับเละอันนี้4 8 9เอา ดู ได้กันเละเลย มีเทคนิคอะไรครับเรื่องเหยื่อนี่ยังไงบ้างต้องใส่อะไรเพิ่มไหมลุง
ไม่เพิ่มอยู่ในบ่อ
อยู่ในบ่อมีในบ่อมีขาย
มีขาย
แล้วก็เม็ดโฟมตัวน้อยๆนะ นี่ดูนี่ตะกร้อวิ่งสั้นอันยาวอันตัวเบ็ด นะครับลุงแหลม แหลมนะฟ้าผ่า
ใช่ รู้
สาเหตุ ไอ้ฉายาเนี่ยมันไม่ได้มาเพราะพูดเล่นนะมันเรื่องจริงใช่ไหม
ไม่
เพื่อนตายหมด
ไม่ตายสักคน
มันเป็นยังไงลองเล่ามาดิ
มันพากันไป
มันผ่าคันเบ็ดนะ อ๋อแล้วเราอยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นด้วย
ล่วงไหมลุง
ร่วง
ล่วง
ต้นไม้ล้มลงทับเลย
ต้นไม้ทับเราอีกที
ทับอีกที
เราสลบไปละ
ไม่สลบมันน้ำมันตื้นพอล้มมันก็ยกหัวขึ้นได้ทุกคน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตกไป3 คน
แต่ขาแช่น้ำอยู่ไงที่มันผ่า
ไม่
อยู่บนบกนี่แหละ
ตกสะพานตกสะพานเลย สะพานของอะไรนะ สายไหมอ่ะ
ตกอ๋อคือตกปลาบนสะพานเหรอ
เออกระตกปลาบนสะพาน
อ๋อแล้วฟ้าผ่าคันเบ็ดเนาะ
ไม่ผ่าต้นมะขามเทศแต่ว่ามันลงคันเบ็ด
อ๋อมัน
ลงคันเบ็ดก่อนแล้ววิ่งขึ้นต้นมะขามเทศมันลงดินก่อน
อ๋อ
มันวิ่งปุ๊บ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 
เห็นเลย
เอ้าเห็นดิ
แล้วเพื่อนเราโดนบ้างไหม
โดนหน่อยนึงผมไม่
ผมไม่ โหดีนะรอดมาถึงทุกวันเนี่ยนะ นี่ครับฉายาของแหลมฟ้าผ่า สายแข่งก็น่าจะรู้จักนะ เนี่ยผมกลับด้านโทษทีเนี่ยเขาก็ใช้คันกันเล็กๆนะครับไม่ได้ยาวมาก คัน8ฟุตนะครับ เวท8-20นะครับ
แข็งปึ๊ก
แต่ก็วิ่งเบ็ด2ดวง เนี่ยแฉให้หมดเลยวันนี้ลงเยอะ ตรงไหนก็กินเนาะ
ได้
ครับ
เป่า
ต้องเฝ้านะครับ หมายเนี่ยก็ข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเป็น สาหร่ายนะครับสาหร่ายจะเยอะของบ่อดินสุขอาภารัตน์นะครับก็ต้องตีเลยแนวสาหร่ายไปเนาะ ถ้าตีไกลมากน้ำลึกเกินก็ ไม่ค่อยโดนอีก ตีแค่พ้นแนวสาหร่ายไปประมาณ30 เมตร20 เมตร แต่หัวบ่อเนี่ยใกล้ๆค่อนข้างที่จะตื้นนะครับสาหร่ายก็จะเยอะหน่อย ลุงเขาก็จะตีเลยแนวสาหร่ายไป นะครับ ได้กันทุกคนครับวันนี้ ลุง
อากาศดีด้วย
20 ตัวถึงยัง เกินแล้วนะ
40
โห40แล้วนะ โหยังไม่ครึ่งวันเลยลุงบวกไป40แล้วเอามา2คันเบ็ดแค่นี้ครับ ก็ตามเทคนิคเนี่ยครับทุกคนก็อาจจะเป็นทำไมถึงไม่ใช้ตะกร้อตาย
มันระแวง
ความชอบมันระแวงนะ นะครับมันก็แล้วแต่คนชอบอีกทีเนาะแต่ถ้า ในวันที่ระแวงมากผมไม่รู้นะระแวงไม่ระแวงอาจเป็นความเชื่อหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ดูลุงดีกว่าลุงก็จะประกอบเบ็ดเนี่ยครับเขาก็จะทำห่วงมาไว้ก่อน ทำห่วงไว้ก่อนแล้วก็ใส่มันจะได้รวดเร็วเนาะมัดห่วงมาจากบ้านเนาะลุงเนาะ ครับลูกปัดก็ไม่ต้องใส่อะเนาะ ลูกหมุนใหญ่ป่ะลุงขอดูลูกหมุนหน่อยลูกหมุนจะเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าลูกหมุนอะเล็กมันก็จะรอด ตะกร้อ
มันหมุนไม่ทัน มันจะเสีย
<laughs> ครับผมประมาณนั้น หรือว่ามันรอดอยู่ละ มันก็รอดนะแล้วมันไม่ติดเหรอลุง
เนี่ย
อ๋อมีลูกปัดอยู่ผมลืมดูโอเค ค่าเบ็ดนะครับก็จะคิดค่าคัน200 บาท กะละ200นะ แต่ถ้า กลางคืนแล้วมาเช้าเนี่ยเขาก็จะลดให้เหลือ350ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปลาเกมเนี่ยก็จะมีพวกปลาใหญ่ครับก็จะเป็นปลาตางเปคูใหญ่5 โลขึ้นไปปลาบึก สวายใหญ่5 โลขึ้นไป ปลาในนี่ได้เลยนะ1,000เนาะลุงเนาะกระโห้ใหญ่นี่1,000นะครับ ก็มีหลากหลายครับสามารถดูตามหน้าเพจได้ ค่าห้องพักนะครับก็เข้าเวลา6 โมงเย็นนะครับออก4 โมงเย็นของอีกวันหนึ่งครับก็ 1,000 บาท ครับลุงเขาก็เปลี่ยนแค่2 คันนะครับเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน เม็ดโฟมเม็ดเล็กๆนะครับไม่มีอะไรครับสำหรับคนที่จะหาปลากินครับแต่สำหรับผมก็ ตก ไม่ได้คิดอะไร <laughs> ตกทิ้งไว้นู่นเลย
เอามาช่วยบ่อ
ผมมาสนับสนุนบ่อ <laughs> แต่ได้ทีก็ต้องเป็นตังค์นะ
วันนี้ให้เจ้าของบ่อเลี้ยงเบียร์ให้อยู่
<laughs> สำหรับ วันธรรมดานะครับก็คิดค่าคันเบ็ดเท่ากันหมดแต่คนอาจจะไปเยอะส่วนมากจะวันอาทิตย์นะครับ เวลาเขาปล่อยปลาลงเนี่ยคือก็วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็3 คันรถแล้วแต่ชนิดปลาครับหมายไหนปลากินดีก็ติดตามเอาหน้าเพจนะครับโดยหลักๆเนี่ยผมก็จะดูตรงไหนเขาเจ้าของเหยื่อสูตรเหยื่อเขาอ่อยเยอะลงเยอะ อีกวันมาเราก็ซ้ำได้เนาะ อย่างวันเนี้ยหมายอ้าวลุงแหลมหมาย9อ้าวอีกวันมาเราก็เอาเหยื่อเขานั่นแหละครับตก นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะอย่างบางหมายเนี่ยที่มันไม่เข้าเพราะอะไรลุงสาหร่ายมันเยอะนะ เนี่ยอย่างบางทีเนี่ย มันบอกไม่ได้นะบางทีเขาตีกันเกินปลามันก็ไม่กินละน้ำค่อนข้างที่จะลึกมากอย่างผมเนี่ยก็เป็นตกลอย เน้นปลาเกม เป็นซะส่วนใหญ่ก็ดูทิศทางลมอย่างเดียว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลากวิ่งเลยเอา นะครับ ลากกันสนุกเลยครับวันนี้ ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับวันนี้ลากกันเดี๋ยวลากเดี๋ยวลากเลยนะครับ น้องๆมากันก็ลากกันเลยอ่ะลุงเอาอีกแล้วลุง โอ้โห นะครับ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับสำหรับชุดอุปกรณ์นะครับโดยของคุณลุงเนี่ยผมจะเริ่มตั้งแต่คันเบ็ดนะครับ อย่างแรกครับคันของคุณลุงที่ใช้นะครับเป็นคันยาวประมาณนะครับ8ฟุตเวท820นะครับ เพราะว่าเวลาตีจะได้ไม่ติดข้างหลังมากนะครับ เพราะว่าข้างหลังก็จะเป็นต้นไผ่นะครับสำหรับตัวเบ็ดลุงจะใช้ชินุครับเบอร์ 0.8 ครับและสาย PE เบอร์ 0.8 PE ลุงเอาไว้มัดตัวเบ็ดนะครับสาย N จะเป็นสาย N ที่ไม่เกิน 12 ปอนด์นะครับตะกร้อก็จะเป็นตะกร้อตะกั่ววิ่งนะครับ และสุดท้ายครับเม็ดโฟมครับคุณลุงเลือกใช้เม็ดโฟมเบอร์ 2 ครับเพื่อให้เหมาะกับขนาดตัวเบ็ดครับถ้าใหญ่ไปมันจะปิดหน้าตัวเบ็ดนะครับ สำหรับเหยื่อนะครับก็จะมีขายที่บ่อนะครับ เราสามารถซื้อได้ที่บ่อดินสุขอาภารัฐได้เลยนะครับไม่ต้องหามาให้เมื่อยให้เสียเวลานะครับ ไปชมคลิปกันต่อได้เลยครับผม
เอาลุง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 เอาอีกแล้วลุง เนี่ยเพิ่งได้มาปุ๊บก็ลากอีกแล้ว
วันนี้วัดไม่ไหวเลยมั้งเนี่ย
ลุงเอาอย่างเดียวเลยอะ ลุงชอบเอานี่ฮะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเลยเนี่ย ดูนี่อ้าวตรงนู้นก็เอาอีกแล้วเอาขึ้นมาอีกแล้วนะ ดูวันนี้ดู
뭘 해도 내겐 이뻐.
พี่ ตาผมแล้วตาผมแล้วแต่เราบ้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คันไหนคันไหน ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
มึงตากูบ้างละตากูบ้าง
เข้าไปแล้ว
Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐.
ถ้าเปคูจะวิ่งเข้าบ้าน
อันนี้ คิดว่าอะไรครับ
เปคูน่ะ
คุยด้วยคุยด้วยไปคุยด้วยนี่เจ้าของบ่อคุยด้วยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงน้ำ
못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐.
ออกแล้ว ติดสลายตัวนี้ติดสลาย ที่แรกมันติดใต้ฝั่งตรงนี้ออกแล้วน่ะ
네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아.
พอใต้สลายเนี่ย
이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야.
เลยใต้สลาย
나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a I don't give a
ลงน้ำแม่งเลย ไอเปียกแล้วกู
너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아.
ไม่เอาแล้วกลัวปิง
거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a
เฮ้ยลืมมันมีปิง เอ๊ะ มันมีปิงกันนี่ลืม ไป ชิบหาย
I don't give a
ขึ้นก่อน โอ้ปลาเน่าอยู่ค่ะ มันมีปิงลืม เฮ้ยเดี๋ยว
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money. More money, more money, yeah, yeah, yeah.
แดกคันนู้น
More money, more money,
ไหนไปคันไหนไม่รู้
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a
ไปอีกแล้ว เอ้าอีกแล้วเหรอ ไอ้ที่อยู่ที่ไป อยู่ดีวิ่งเฉย วางไว้ข้างบนเลยครับ แดดจริงๆ
못나도 내겐 이뻐
เฮ้ย ออกอีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรของมันวะ เออ
เอาเรือ
ฮะ พอเราปล่อยเบ็ด
ไอ้โกไม่น่าลากขนาด
ขาดเพื่อเกียดเยอะ เข้าไปใส่เข้าไปฟิกิเลอร์ใส่เข้าไป
เอาก็ใส่ให้มันหมดไปเลยดิ
หมดแน่นี่ฟิกิเลอร์ 3-4 ขวดเอาให้หมด
โอ้โหดูแล้วนะ บ่อแตกเลยป๊อปดูแล้วงานนี้
ผสมขวดนี้มันเล็กไปครับเดี๋ยวขวดนี้ใส่ต่อนี่อัดเข้าไป เดี๋ยวปีเล อันเข้าไป ก๊อฟบอกบุกเข้าไป
<laughs> บุกเข้าไปบุกเข้าไป
สำหรับทริปนี้นะครับ ก็กินชาบูกับหมูย่างกับเนื้อย่างเนาะ นี่ หมูย่างของผม พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ มาดูตัวอะไรนี่ ปลาช่อนปลาช่อน พี่ก๊อฟ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
ไหนอะ
เห็นป่ะ
ไหนวะช่อนใหญ่
เห็นป่ะ
เออเฮ้ยเหี้ยงูโอ้
ตอนเช้านี้นะครับเราได้ตกทุ่นลอยครับลายลึก3 เมตรนะครับ
ไปแล้วอยู่ไหม
ดูคานผมนี่ดูคานมาใกล้ๆเลียวโกะ อนุภาพคันเลียวโกะนะครับ
แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอนอยู่ไหมอยู่ไหมมีตัวไหม
ติดคันนี้เปล่าวะ
ฮะ ตายเลยเบ็ดพานดีกว่า
มีตัวพี่
<laughs> มีตัวใช่ไหม
너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a
Won't you call me when you get this? Yeah.
ไหว
สวายสวายคัดมาคัดมา
ก็รู้อยู่สู้อนุภาคคันเลียวโกะไม่ได้
<laughs>
ครับสำหรับครั้งนี้นะครับเราก็ได้ความรู้จากการตกหน้าดินเอาปลาไปกินบ้านกันนะครับและสำหรับเกมปลาลอยนะครับผมจะอธิบายในคลิปหน้าครับและการตกชิงหลิวนะครับของบ่อดินสุขอาภารัฐนะครับ ซึ่งไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับมาดูชมเบื้องหลังการผ่ากกตีหมายลอยกันต่อนะครับ
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a
나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah.
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah.